สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็สวัสดี เอฟ ซี นะคะแฟนเพจแฟนช่องนะคะ ทางช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้นะคะแอดจะโทรติดตามตัวเลขแนวทางของแม่พักแล้วก็แม่น้อยนะคะ
ได้ได้
ตอนนี้แอดอยู่ที่จังหวัด เอ่อสุรินทร์นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินจะโทรตามตัวเลขนะคะ ตอนนี้เราจะโทรหาแม่น้อยก่อนเนาะเอาแม่น้อยให้แม่พักก่อนเนี่ย
ไม่หน่อยเขียนลงเลย
โทรหาแม่น้อยนะคะไม่รู้ว่าแม่จะรับโทรศัพท์บ่เพราะว่าปกติยามมื้อเช้าแม่จะไป เอ่อ
เพื่อ
เกี่ยวหญ้าพี่น้องเพิ่นเลี้ยงควายนะคะ ใช่ละแม่น้อยหาเบอร์แม่น้อยกันเด้อ อืม เบอร์แม่น้อยอยู่นี่คือบ่มีวะ มันอยู่อีกเครื่องหนึ่งบ่ได้บ่ทำเอ้ย เอาเอามาเบิ่งกันดูในหันมีบ่ เครื่องพอดเอาไปไล่สดเลยแหม
ศูนย์แปดแปด
อืม อ่ะโอเคได้แล้วศูนย์ฮะบ่แม่นศูนย์แปดเก้าบ่ ศูนย์แปดเก้าแปดสี่สองแปดห้าห้าสองอันแม่นบ่
ได้ได้แม่ แม่น
ศูนย์แปดแปดมันไอ้พร้อมเพย์หรือเปล่า
ความเพ่ความเพ่
อ่ะ เอามาทางพี่มันจะได้ยินเสียง
สวัสดีครับจะมาติดตามตัวเลขแนวทางตำลาวกับแม่น้อยนะครับวันนี้วัน วันจันทร์ที่เจ็ดนะครับเจ็ดตุลาคมนะครับสำหรับแนวทางของแม่น้อยนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับกำลังโทร ด่วนโทรสดๆนะครับ
ฮัลโหลจ้า
ฮัลโหลแม่สวัสดีค่ะ
แม่น้อยสวัสดีครับแม่น้อย
จ้า
แม่เอ่อพอดีว่าโทรตามตัวเลขแนวทางนะคะเป็นตำเล่า
จ้า
เอฟ ซี เพิ่น ก็อยากได้ตำเล่าของแม่คือเก่าจ้า
บ่
จ้าแม่
บ่มาบ่
อันยังบ่ทันได้เมื่อจ้าแม่หนูอยู่ไอ้ สุรินทร์อยู่จ้า
อยู่อยู่ไสล่ะบัดนี้
อยู่สุรินทร์จ้า
คุณแม่เฮ็ดแนวทางในยังครับ
เฮ็ดแนวทางไว้ไป
เออเฮ็ดไว้แล้ว
ครับ
จ้าแม่
เดี๋ยวได้กินน้ำก่อนเด้อ
<laughs> กินรถค่ะ จ้าแม่
ได้กินน้ำก่อนข้าวเดียว
จ้า
จ้าจ้า
ค่ะ
เออเดี๋ยว ลอยตาคือไปเห็นหน้าเนาะว่ะ
ว่าสิไปอยู่ถ้าแม่นอยู่บ้านหนูก็อาจจะได้ไปอยู่แต่ว่านี่มันไกลหนูก็เลยว่าโทรเอาดีกว่านะคะ
เออ
หนูยังบ่ทันได้เมื่อดอก
เขียนไว้แล้วมันขึ้นนี่
ค่ะเฮ็ดไว้แล้วเนาะแม่เนาะ
เออเดี๋ยวหามันก็ได้
ค่ะ
จ้า
งวดเมื่อกี้เอ่อผ่านไปแล้วเอางวดนี้ค่ะ
จ้า
งวดเมื่อกี้บ่เข้านะคะท่านผู้ชม
เออ
เอางวดนี้เลยเนาะ
อ่ามันเข่ารอบนี้เนาะ
ค่ะแม่
รู้จะหาเพิ่นเข่าให้แล้ว
ค่ะ
บอกปูไว้เด้อแม่น้อย
จ้า
<laughs> ครับ
จ้า
บอกปูไว้นำเด้อครับเด้อ
จ้า
ครับ
บอกอยู่
ครับ
บอกอยู่ เขียนไว้เด้อ
อ่า เอาเลยแม่พร้อมแล้วจ้า
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดค่ะ
ศูนย์เจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนกันแป๊บหนึ่ง สี่เจ็ด
ศูนย์เจ็ดู
ศ นย์เจ็ด
สองห้า
สองห้า
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
จ้าเก้าเก้า
ค่ะ เก้าเก้า
สองเก้า
สองเก้าค่ะ
เออเด่นสี่กับเก้า
สำหรับสายวิ่งสายลูดนะครับ
เด่น
เล
เด่นสี่กับเก้าครับ
เออเล่นสี่กับเก้า
แม่แนวทางสาม
โอ้เล่นสี่กับเจ็ด
เด่น
ฮะ
ลืม
สี่กับเจ็ด
จ้า
เด่นสี่รองเจ็ดนะคะ
สามตัวบ่
เอาอยู่ครับ
แม่มีสามตัวปะจ้า
มีอยู่
ค่ะ มีจักหางแม่
เจ็ดเจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สาม
จักสุดแม่
สี่หนึ่งแปด
เจ็ดศูนย์สาม
สามตัวสี่หนึ่งแปด
สี่หนึ่งแปด
จ้า
มี
สองชุดนะแม่เนาะ
ตัววงกลมเอาบ่ตัวลงวงกลมไว้
เอาครับ
สี่หนึ่งแปด
สี่เจ็ด
จ้าแม่ เดี๋ยวแป๊บ
เดี๋ยวดูแม่เด้อแป๊บนึงเด้อ
เออ
อ่ะสำหรับ
วงกลม
สำหรับคนทุนน้อยนะครับแม่น้อยพระจะวงกลมให้นะครับสี่เจ็ดแม่
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
เก้าเก้า
เก้าเก้า
สองเก้า
สองเก้านะครับ
เออตอนนี้เราวงไว้ตู้บูวงน่ะก็บอกเอฟซีให้เพิ่นซื้อน้ำกันนะ
อืม
ครับ
ค่ะ
จ้า
ห้ามตัดทิ้งวะแม่
จ้า
ตัดตัวไหนออกตัวนั้นบ่
จ้าจ้า
อ่ะ เป็นตำเล่าของแม่หน่อยนะคะ
เก้าเก้าก็ไว้รูดเพราะว่ามัน
เรามาชมวันที่
เก้าสามตัว
วันนี้วันที่เจ็ดเนาะแม่เนาะวันที่เจ็ดตุลาคมนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดผู้ใดที่เป็น
จ้า
เอฟ ซี นะคะที่ไปไปที่ติดตามตัวเลขแนวทางของแม่น้อยกับบ่ให้ เอฟ ซี พลาดนะคะเดี๋ยวรอดูตัวเลขนะคะที่เอ่อแอดบุญธรรมกำลังเขียนตัวเลขให้หลุดอยู่นะคะอ่ะส้มตำเรานะคะจะมีราคาเท่าไหร่นั้นนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะเดี๋ยวท่านผู้ชมเห็นแล้วก็แคปหน้าจอเอานะคะก็ขอให้โชคดีทุกท่านเนาะ
แม่เดี๋ยวผมจะทวนตัวเลขเด้อแม่เด้อ
ย้ำตัวเลขก็ค่ะ
เออ
สี่เจ็ด ศูนย์เจ็ด
จ้า
สองห้า หนึ่งแปด
จ้า
ศูนย์สามเก้าเก้าและสองเก้านะแม่เนาะ
จ้า
ที่แม่วงกลมให้นะครับจะมีสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเก้าและสองเก้าถูกต้องไหมแม่
จ้า จ้า
อ๋อถูกแล้วนะครับเนาะ
จ้า
เรียบร้อย
นะครับ แนวทางสามตัวจะมีสองชุดนะแม่เนาะ
จ้า
เจ็ดศูนย์สามกับสี่หนึ่งแปด
ให้สองชุด
ถูกต้องไหมแม่
จ้า
อ๋อครับ
จ้าแม่ แม่ขอบคุณหลายๆค่ะ
จ้า จ้าให้ปังๆเด้อมาเล่น
ครับครับ
อวยพรให้ เอฟ ซี นะแม่
จ้าให้ เอฟ ซี ให้เพิ่นถือเด้อ
ค่ะ
ให้เข้าบัดที่นี่
ค่ะ
ให้เพิ่นรวยๆมันๆสุกๆเออ
ค่ะแม่ สุกๆมันหมานสุกูสุกคนเนาะแม่เนาะ
เพิ่นให้จ้า จ้า
ค่ะอ้ามื้อนี้เอาคืนเด้อพี่น้องนะคะแม่หวัดดีจ้าแม่
จ้า
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อขอบคุณครับ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับแนวทางคุณแม่น้อยนะครับ
จ้า
ค่ะ
สำหรับตัวเลขแนวทางของคุณแม่น้อยนะครับ
ค่ะพี่น้องขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับแนวทางของแม่น้อยแล้วก็ขอบคุณ
ให้แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ
เอฟ ซี นะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะเดี๋ยวเอาตัวเลขให้ เอฟ ซี ดูก่อนนะคะก่อนลงนะคะ
รองเจ็ดนะครับ แนวทางสามตัวมีสองชุดนะครับเจ็ดศูนย์สามและ
ค่ะ
สี่หนึ่งแปดนะครับ
นะคะท่านผู้ชมนะคะเป็นตัวเลขแนวทางของแม่น้อยนะคะสำหรับใครที่ อยากชิมตำลาวนะคะมีหลายราคานะคะสำหรับราคาส้มตำวันนี้เนาะจะเน้นไปที่ราคา สี่เจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเก้าสองเก้า นะคะเด่นสี่รองเจ็ดนะคะ ราคาพิเศษนะคะสามตัวนะคะจะมีเจ็ดศูนย์สามและสี่หนึ่งแปดนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะย้ำเป็นเพียงแนวทาง ขอให้ เอฟ ซี นะคะที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้แล้วนะคะก็อย่าเพิ่งไปไหนแล้วเราจะให้เอ่อโทร โทรหาแม่พักนะคะ ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับท่านที่ติดตามตัวเลขของแม่พักนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ ในวันที่ เจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจากที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ